ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ฮอดเวลาแล้วมื้อนี้ เวลาตรงมาหว่านเข้าแปลงนี้แหละนี่ สากสิมาฮอดโอ้หญ้าขนาดเลยพี่น้องเอ้ย หว่านเข้าแล้วไถกบเลยอันบ่ได้ปั่นอันนี้ มีแต่หญ้าหญ้าหลาย มันฝนตกหลายรอบแล้วก็หญ้าก็เกิดแล้ว นี่ได้เข้าก็ได้ เข้าเตรียมมาหว่านก็ได้ เข้า มีอยู่เจ็ดสอบ ที่แรกว่าสิเอาอันหาคนมา หว่านซ้อยใส่เครื่องใส่หยังหว่านซะดอก มันจังบ่เมื่อยเฮาใด อันนี้มันหาบ่ได้บาดนี้มันจำเป็นแล้ว จำเป็นต้องใช้มือเจ้าของเองบาดนี้ มาหว่าน ขอกำลังใจแหน่เด้อไอ้น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ พอได้เป็นกำลังใจแน่สองเฒ่าเฮ็ดงาน สองคนได้นี่ หว่านเข้าสองคนเลยนี่ ว่าที่หาคนมาช่วยก็บ่ได้ จำเป็นต้อง ใช้แรงสองเท่านี่แหละบาทนี่ พี่น้องเอ้ยเอา คนเข้าออก จากรถก่อน ไปยายก็เอาเข้าไปยายไว้ก่อนแต่ละสอบไปยายยายไว้แต่ละเป็นม่องเป็นม่อง ซะก่อน ไป ครับกำลังหว่านครับ กำลังหว่านเลย หญ้าหลายปีนี้ กำลังหว่าน อันนี้อันนี้เป็นข้าวเจ้าแถวนี้ ข้าวเจ้ากลาง แถวนี้ข้าวเจ้ากลาง ทางเทิง ทางเทิงทางเทิงเป็นข้าว ทางรถไถคันพูนบ่ ทาง ทางพูน เป็นข้าวดอ เฮ้ยข้าวกลางแม่นข้าวดอข้าวกลาง ข้าวกลางคือกันแต่เป็นข้าวเหนียว รถไถ รถไถมาไถสามคัน มื้อนี้ เอามาซ้อยกัน นี่ มีคันหนึ่ง ไถไปนำหว่านไปนำคันหนึ่งอยู่พูน ไกลๆพูน คันหนึ่งอยู่พูน คันหนึ่ง มาแต่เช้าพู้นแหละแต่มาบ่ได้หว่านตอนเช้า เลยได้มาหว่านตอนบ่าย ตอนเช้ามาฮอดว่า ฝนมาบาดนี่เลยบ่ได้หว่านได้กลับคืนเมื่ออีก ตอนเที่ยงบ่ายๆมาพันมีแดด ห้อยออกมาหว่านนะวะ หว่านให้มันแล้วอยากแล้ว แล้วแล้วก็สำบายดอก จะได้เฮ็ดแต่น้ำหัวน้ำสวนแล้วก็ยาบาดนี่ มีแต่ดูแลมันไปเล็กน้อย เอาพอละ บัดสิ แล้วพอเลยเด้อจังสิถ่ายให้เบิ่งอีก ขอกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อสองเฒ่า เฮ็ดนา บ่คือคนหนุ่มไดคนเฒ่าเฮ็ดนา นาสองทุ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ทุ่งนั้นบ่หลายทุ่งนั้นเจ็ดไร่ เจ็ดไร่ปลายหรือแปดไร่ประมาณนี้แหละ มีทุ่งนี่แหละหลายแน่อยู่ ทุ่งนี่หว่านเข้าน้ำกันสองคนสองเฒ่านี่พากันเฮ็ดนี่ ไป เอาต่อก่อน หว่านต่อ อ่าร้อยบาท บ่ใส่เกลือบูดเนาะ บ่ใส่ ตม เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วแหละบาทนี่ ปีนี้ หน้าทุ่งนี่ยังไถ รถไถก็ได้กำลังไถอยู่ มาแล้ว แล้วทางพุ้นแล้วอวยมาทางพี่แล้ว นี่ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อขอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ ให้ผู้เฒ่า ให้กำลังใจคนเฒ่า สองเฒ่านี่แน่รถคันนี้ มันอยู่ต่ำแน่มองนี่ลอก เอาหน้าดินมันออก เอาหน้าดินมันไป ไม่ต่ำ ตะกี้มันโนนสูงมันบ่ได้เข้าจักเทื่อแถวนี้ ก็เลย มานี่ลอกหน้ามันออกแล้วเป็นไงปีสิมานี่เรามึงดู จะได้เข้าได้เกี่ยวเข้าอยู่บ่หรือจังใด ครับพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วบาทนี้ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ